สบายดีพี่น้อง มื้อนี้แม่บ้านหรือว่าแม่ครัวเนาะพี่น้อง ได้อาหารดีอีกแล้ว สิพาทุกคนมาเฮ็ดแหนม เฮ็ดแหนมข้าวพี่น้อง สูตรนี้นั่น สูตรทั่วไปเนาะ ไผก็เฮ็ดได้ ไผก็เฮ็ดคือกันเบิด สูตรใส่พริกแกงแดง กับอันมะพร้าวที่เฮาขูด ไผก็สิรู้จักเนาะพี่น้องเนาะ สูตรนี้ไผก็เฮ็ดกินกันว่าแซ่บ มาลองกันพี่น้อง อันนี้ข้าวที่เฮาหุงแล้ว ใส่พริกแกงแดงลงไปพี่น้อง พริกแกงแดงแม่บ้านบ่มักใส่หลาย ใส่พริกแกงแดงลงไปเด้อ แม่บ้านมักใส่กะทินำได้พี่น้อง ใส่กะทิลงไป กะทิชาวเกาะ ลงไป เกลือนี่บ่ใส่ แป้งนัวลงไป น้ำปลาบ่ใส่ พริกแกงแดงมันสิเค็มแล้ว ตามด้วยมะพร้าวเฮาลงไปเลย อันนี้ชูเกอร์พี่น้อง น้ำตาลเด้อ น้ำตาลเฮาลงไป ตามด้วยไข่ ไข่นี่ให้มันนั่น คั่นได้ <coughs> ไข่สองหน่วย สองฟองพี่น้อง บัดนี้เฮาก็นวดทุกอย่างให้เข้ากัน ข้าวนี่เฮาหุงเมี้ยนแต่กลางคืนพู้น เพราะว่าเฮาอยากให้มันเย็นเนาะ อันนี้สูตรนี้หลายคนก็เฮ็ดเด้อพี่น้อง ว่าแซ่บ ใส่พริกแกงแดง แต่บางเทื่อแม่บ้านเฮ็ดหั้นใส่ศรีราชาเด้อพี่น้อง สิบ่ได้ใส่พริกแกงแดง แต่ว่าอันนี้สูตรนี้หั้น ไผก็มักเนาะ ไผก็มักว่ามันหอมพริกแกงแดงหั้นนะ แล้วมันก็ได้สีงาม มันก็ออกเผ็ดจักหน่อย คนให้มันเข้ากันดอก เฮาก็บ่ได้ มีแต่คั้นข้าวให้มันแตกซื่อๆ ให้มันแตกออกจากกัน ข้าวเฮาหุงเมี่ยนแต่กลางคืนพู้นเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันทั่ว แล้วเฮาก็มาปั้นเป็นก้อนพี่น้อง มันเข้ากันดีแล้วเฮามาปั้นเป็นก้อนได้บัดนี้ มาบัดนี้ สักมื้อนี้มันจึงคั้น มันจึงบ่ติดเนาะพี่น้องเนาะ ปั้นกันบาดนี้พี่น้อง ของเฮาเอง เฮาอยาก แม่บ้านน่ะมักให้มันออกสีหวานๆแหน่จักหน่อย หวานแล้วก็ส้มหน่อยหนึ่ง คือข้าวเจ้าบ้านเฮามันแข็งมันหยังหั้น เฮาเอามาเฮ็ดแบบสิกินพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินก็ได้ เฮ็ดขายก็รวยคือเพิ่นว่าหั้นแหละ ข้าวเจ้าที่เฮาเหลือในหม้อในหยังหั้นแหละ เฮาเฮ็ดกิน คือผู้ครอบครัวน้อยเนาะ ก็เฮ็ดน้อย เฮ็ดห้าปั้นหกปั้นนี่ก็กินบ่เบิดแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันก็คุ้มค่าพี่น้อง กินแซ่บ เฮาเฮ็ดกินเอง บัดแม่บ้านเฮ็ดเทื่อหน้าสิใส่ศรีราชานำ แล้วล่ะพี่น้อง แล้ว อืม แล้วพี่น้อง เจียวหอมลงไป หลังจากนี้เราตามด้วยแหนมของเรา แหนมลงไปเลย ใส่หอมมันบัว เจียวลงก่อน มันหอมเลยพี่น้อง อืม มาบัดนี้เรามาเบิ่งกันบัดนี้พี่น้อง สำเนียงเราก็พลิกมันได้บัดนี้ ได้แล้วบัดนี้ พอมันสิไหม้โพด เอาขึ้น อุ้ยพอดีพริกอีกแล้วตอนนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยสิใหม่พ้นแล้วเนาะพี่น้อง นี่สิแล้วเลยเด้ทุกคน เอาเลยเหรอได้นี่ สุกแล้วตัวนี้ เป็นตาแซ่บเนาะทุกคน พากันเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเอ้ยง่ายง่ายได้ มีแต่พริกแกงแดง พริกแกงแดงกับอันหมากพร้าวขูด เด้ทุกคนแล้วแล้วบัดนี้แหนมเฮา มาบัดนี้เฮามาบิกันพี่น้องแหนม บิออกพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายตัวเองก็บ่ได้สู่เฮ็ดเด้ แหนมนี่ เป็นแหนมลงไปเลยพี่น้องไปซาวมันเข้ากันเลยนี่เด้ อันนี้หนังหมูกับแหนม ที่ซอยเมียนแล้วเนาะ เอาลงไปเลยพี่น้อง แป้งนัวลงไป เอ็ม เอส จี ลงไปพี่น้อง น้ำปลาพี่น้อง ชูเกอร์ลงไปพี่น้อง ให้มันออกอาหวานจักหน่อย แซ่บ เกลือลงไปเลย คนทุกอย่างให้เข้ากันพี่น้อง มาบัดนี้ เฮาซีมเบิ่งทุกอย่างมันพอดีเลย บัดนี้เฮาสิได้เอาถั่วดินเฮาลงไปเลยพี่น้อง อันนี้ถั่วดินเด้อตำแล้วเลยลงไปเลย พริกดอง พริกแหนม อ่ะบาดนี้ บาดนี้เราก็เอาหอมมาใส่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วเลยเด้บาดนี้หอมเฮาพี่น้อง เฮาก็มาคนให้เข้ากันแล้วจัดเสิร์ฟเลยได้บัดนี้พี่น้อง จัดเสิร์ฟได้เลยบัดนี้ เตรียมเสิร์ฟได้เลย มาเด้อทุกคนมากินนำกันเด้อแหนมแซ่บๆเด้อนี่พี่น้องมีฮอดผักสม <coughs> บ่ได้ คนเอาหลาย ขาดบ่ได้แล้วหมักเพชรนี่เนาะทุกคนเนาะ หมักเพชรนี่ โอเค กินใหญ่ๆกินจานใหญ่ๆเนาะทุกคนเนาะมันจึงแซ่บ แล้วบัดนี้ทุกคน เอามาเสิร์ฟ พริกเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องโอ้ พี่น้อง โอเคพี่น้องบัดนี้ แหนมเฮากันแล้วแล้ว มาเด้อทุกคนกินนำกันเด้อ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ สบายดี พบกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วพี่น้อง บาย